พี่คายนะคะเขาชอบตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่เขาเห็นแม่ไปแต่ส่วนพี่ฟินนะเวลา สวัสดีค่ะทุกๆคนก็กลับมาเจอกับแม่น้อง AND TWIN อย่างเช่นเคยนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีหรือเปล่าที่อเมริกานะคะวันนี้ก็มีพายุเข้าค่ะฝนตกตลอดทั้งวันเลยที่จริงเขาบอกเข้าตั้งแต่เมื่อคืนเนอะแล้วเขาก็มีเตือนมาในโทรศัพท์ค่ะว่าน้ำท่วมแถว outlet ตรงคาราเมลนั่นน่ะผู้คนนะคะต้องย้ายบ้านออกไปเพราะว่าแบบท่วมสุดๆเลยแต่ของเรานี่เพิ่งเริ่มตกตอน 11 โมงเช้าค่ะวันนี้ก็อย่างเช่นเคยนะคะแม่น้องมีเรื่องมาแบ่งปันค่ะที่ว่าไปเซอร์ไพรส์ลูกครั้งแรกที่โรงเรียนทำงานในห้องครัวเป็นยังไงบ้าง <laughs> ฟินกับคายนะแบบไม่เคยมองเลยว่าใครเสิร์ฟที่โรงเรียนเดินมาจนถึงแม่และพอเห็นหน้าแม่เป็นไงทำหน้ายังไง ผู้หญิงคนนี้คุ้นๆผงะกึกเลยชอบไหมลูกเวลาแม่ไปทำงานที่โรงเรียนน่ะ ชอบปะ พูดดี อย่า <laughs> แล้วเดี๋ยวแม่น้องจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไงบ้างความตื่นเต้นของพี่ฟินพี่คายที่เจอแม่น้องครั้งแรกและเพื่อนร่วมงานที่โรงเรียนนี้เป็นยังไงบ้างคือแบบพอไปแล้วนะ รักลูกก็รักลูกอยากจะอยู่ใกล้ๆลูกแต่เพื่อนร่วมงานนี่คือแบบ โหดสุดๆไม่มีใครพูดกับเราเลยและก่อนที่แม่น้องจะพูดนะคะแม่น้องขอย้อนภาพไปตอน 4:45 ค่ะที่พวกเรานะคะเพิ่งเริ่มตื่นขึ้นมาค่ะก็จัดแจงแต่งกายนะคะไปที่ริเวอร์ไซด์ค่ะห่างจากบ้านเราประมาณ150 กิโลเมตรค่ะ
ก็เริ่มขับรถกันไปตั้งแต่ฟ้ามืดพอไปถึงฟ้าก็สว่างพอดีค่ะนี่เป็นบรรยากาศนะคะทางขับรถไปค่ะแสงตะวันสาดส่องมาสีส้มสวยงามมากเลยค่ะพอไปถึงเราก็ต้องไปหาของกินในเซเว่นอีเลฟเว่นก่อนค่ะที่นี่นะคะเซเว่นจะไม่มีของเยอะเหมือนเมืองไทยค่ะนี่เป็นพี่ฟินนะคะล้มลุกคลุกคลานสุดๆเลยวันนี้โดนอัดกำแพงหลายรอบเลยค่ะนี่ก็โดนอัดอีกรอบนึงนะคะและนี่ก็เป็นแบ็คแฮนด์ของพี่ฟินนะคะกว่าจะยิงเข้าประตูค่ะส่วนใหญ่จะเป็นโฟร์แฮนด์วันนี้พิเศษหน่อยแบ็คแฮนด์เด็ดดีเชียร์สุดใจแม่น้องก็เช่นกัน
Wow.
ส่วนพี่คายก็ปีกขวาเช่นเคยค่ะวันนี้ก็โดนอัดกำแพงหลายรอบอันนี้ก็เป็นชุลมุนวุ่นวายมีพี่คายอยู่ในนั้นด้วยนะคะ 19 ค่ะและพี่ฟินก็ยิงได้อีกหนึ่งประตูนะคะปูมเหยาะเข้าไปง่ายๆเลยวันนี้พวกเราก็เลยชนะไปทั้งหมด6-2
เบอร์ 6
ค่ะแต่เดี๋ยวค่อยยังชั่วหน่อยอาทิตย์หน้าแข่งแถวบ้านค่ะไม่ต้องตื่นแต่เช้านะคะตอนนี้เราก็ได้เดินทางกลับแล้วค่ะนี่ก็เป็นทางผ่านที่สวยงามและภาพหิมะไกลๆบนภูเขาก็เรียกว่าบิ๊กแบร์ค่ะที่เป็นแหล่งเล่น snow ski board ของคนแถวนี้แต่พวกเราวาสนาไม่ถึงยังไม่เคยไปเลยค่ะ ก่อนกลับบ้านก็เลี้ยวโค้งไปวัดไทยสักแป๊บค่ะ เพื่อซื้อก๋วยเตี๋ยวเรือกลับบ้าน วันนี้พายุเข้านึกว่าเขาไม่มาขายที่แท้เขายังมากันแต่ส่วนใหญ่คนก็ซื้อไปกินที่บ้านกันทั้งนั้นเลย
ค่ะ
เพราะว่าที่นั่งกินมันแฉะลองให้พี่ฟินพี่คายกินขนมเบื้องครั้งแรกในชีวิต แต่สองหนุ่มไม่ชอบค่ะ เขาบอกว่ากินแล้วเหมือนกินเส้นผม เพราะว่าฝอยทองมันเป็นเส้นยิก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  แต่ส่วนของที่ชอบก็คือไข่นกกระทาค่ะ
Wow.
แต่ว่าวันนี้นะคะ หมูปิ้งหมดค่ะ เหลือแต่พวกตับอะไรอย่างเงี้ยแม่น้องก็เลยไม่ได้ซื้อ แต่ก็ดีค่ะประหยัดตังไป ซื้อมาแค่นี้ก็6-70 ดอลนะเดี๋ยวนี้ของแพงค่ะ แพงทุกที่เลย ส่วนพี่รีก็กล้วยทอดมันทอดของโปรด
และก่อนจะเริ่มนะคะ รอคอยเธอมาแสนนาน ลูกหนีเลย ทนฟังเสียงแม่ร้องไม่ได้ ที่เริ่มจากเพลงเนี้ยเพราะว่าพี่ฟินพี่คายเนี่ยรอคอยแม่น้องมานานแสนนานที่จะไปทำงานที่โรงเรียนนี้นะคะ พอแม่น้องได้รับ message ว่าต้องไปที่นี่ แม่น้องก็แบบเก็บเป็นความลับเลยกลับไปเซอร์ไพรส์ลูกที่โรงเรียน ก็เซอร์ไพรส์จริง ๆ ค่ะเพราะเวลาไปถึงนะคะ เราก็ปกติไปเป็นผู้ปกครอง คนนี้เขาก็คงแบบหน้าคุ้นๆเจ๊คนนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ไม่ได้ทักอะไรใช่ป่ะตรงแบบออฟฟิศเงี้ย เวลาเราจะเข้าไปแค่นี้พอเราไปถึงเราก็ say hi กับผู้จัดการ ผู้จัดการก็เป็นคนเกาหลีเป็น Korean ค่ะ และผู้ช่วย NA2 ก็เป็น Spanish เป็นเม็กซิกัน แต่ว่าแบบไม่มีสำเนียงเลยเหมือนว่าเขาเกิดที่นี่ พี่ฟินพี่คายนะแบบความเป็นเด็ก คือไม่เคยเห็นเลยว่าแม่อยู่ที่เนี่ย พอต่อแถวเข้ามาทานอาหารนะก็เล่นกับเพื่อน มาผงะปึ๊ก ปะทะหน้าแม่ทันทีเลยใช่ปะมานี่เลย <laughs> คือตกใจไหมเจอแม่ครั้งแรกอะ
No.
เนอะพูดใหม่เร็วๆก็อยู่บอกว่าอยู่ตกใจอ่ะ ทีนี้ส่วนพี่คายเขาน่ารักมาก เราก็จ้องมองอยู่แล้วว่าเมื่อไหร่ลูกเราจะมาคายก็มาต่อแถวก่อน แล้วฟินก็มาจากไหนไม่รู้คายจองที่ให้ฟินใช่ไหมลูกเมื่อวันอังคารน่ะ ฟินก็มาอยู่ข้างหน้าคายแล้วเขาก็มาต่อกัน แล้ววันนั้นเขาใส่แจ็คเก็ตสีเดียวกันด้วย ก็เป็นพี่ฟินกับพี่คาย อายม้วนกันใหญ่เลย จากนั้นนะก็แบบมัวแต่บอกเพื่อนอยู่นั่นแหละแม่ของฉัน แม่ของฉัน มีเด็กหลายคนที่เป็นเพื่อนพี่ฟินพี่คายที่ไม่เคยเห็นหน้าแม่น้องนะคะเขาก็มาถามจริงหรือเปล่าที่ you เป็นแม่ฟินกับคายอ่ะ เราก็บอกว่าใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกเราก็หวั่นใจกลัวว่าลูกจะอายคนว่าแบบเราทำงานในโรงอาหารอย่างเงี้ยเช็ดปัดถูใช่ป่ะกลับกลายเป็นว่าภูมิใจและก็ดีใจดีใจป่ะ อยากให้แม่ไปทุกวันแต่แม่นะคะ บอกตามตรงเลยห้องครัวห้องเนี้ย เราไม่ค่อยคุ้นเคยและผู้จัดการกับผู้ช่วยน่ะเขาก็ไม่พูดกับเรา เขาใช้เราอย่างเดียวเสร็จเขาก็ไปคุยกันอยู่สองคนมีอะไรเขาก็ไม่แบ่งปันกับเรา แต่คือเราเข้าใจนะ เพราะว่าทุกอาทิตย์นะบางทีเราก็เปลี่ยนไปที่อื่นใช่ไหมแล้วก็อยู่ที่นี่2-3วันอยู่แค่อาทิตย์เดียวเขาก็ขี้เกียจจะมาสัมพันธ์กับเราอย่างเงี้ยแบบเมื่อยปากอะเนอะถามไปก็แค่นั้นแหละ พออีกอาทิตย์หนึ่งก็คนอื่นมาต่ออีกแล้วเขาก็ไม่อยากถามมาก มันก็เลยทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยว แต่เราก็ชินแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเราก็เปลี่ยนโรงเรียนบ่อยจริง ๆ มาดึงเสื้อในแม่ทำไมพี่ทายนะคะเขาชอบตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่เขาเห็นแม่ไป แต่ส่วนพี่ฟินนะ เวลากลับมาบ้านถามก็คือฟินชอบให้แม่ไปทำงานหรือเปล่าฟินบอกว่าไม่ชอบเลยเพราะว่ากลัวเพื่อนนะจะมาเล่าให้ฟังว่าฉันทำความชั่ว ความเลวร้ายอะไรที่โรงเรียนบ้างอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็เลยอธิบายไปว่าเขาไม่สามารถที่จะมาฟ้องความผิดกับฟินให้แม่ฟังได้หรอก เพราะว่าเด็กต่อแถวยาวเยอะแยะเลยแม่ต้องรีบเสิร์ฟถ้าเขามาพูดอะไรให้แม่ฟัง แม่ก็ไม่มีเวลาฟัง จากนั้นฟินก็เลยชอบเลยเนอะพอแม่บอกว่าไม่มีใครมาฟ้องได้นะคนนี้ชอบเลย และที่ฟินติดใจที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือ แม่ถามว่าจะเอา snack เพิ่มอีกชิ้นหนึ่งหรือเปล่า และฟินบอกว่า yes แม่ให้เพิ่มไปชิ้นหนึ่ง แล้วก็เพื่อนซี้ฟินน่ะชื่ออะไรนะเรียวใช่ปะให้เพิ่มไปอีกชิ้นหนึ่งโอ้โหคนนี้ติดใจอยากให้แม่ไปทุกวันเลยเนาะแต่อาทิตย์หน้าก็ต้องเปลี่ยนที่แล้วค่ะ แต่ที่นี่นะคะเขาจะไม่มี NA1 คือทุกอาทิตย์ต้องมีคนหมุนเวียนเปลี่ยนไปและประมาณอีก 2 สัปดาห์เนี่ยเขาก็จะเปิดรับสมัครอีกแล้ว NA1 ถ้าแม่น้องไปรับสมัครที่เนี่ยเขาก็คงเอาเราแน่นอนแหละ แต่ทีนี้เราไม่อยากอยู่ที่นี่ไงเราอยากไปที่อื่น เราก็เลยกะว่าจะไม่สมัคร ถึงแม้ว่าลูกเราจะอยากให้เราไปก็ตาม เพราะว่าทำไมรู้ไหมคะสองคนที่เขาทำงานอยู่เนี่ย คือแบบนอกจากที่เขาจะไม่พูดกับเราและดูแบบไม่เป็นเพื่อนไม่ friendly กับเราแล้วเนี่ย วันนั้นคือเราหน้าแหกมากๆเลยอะสามีของคนที่เป็นเม็กซิกันน่ะเขามาใช่ป่ะ เพราะบางทีถ้าคนมาเขาก็ต้องแปะป้ายชื่ออย่างเงี้ย เข้ามาหาใครไม่ใช่ เสียใจแม่ไม่ทำงาน <laughs> ร้องไห้สามีของคนเม็กซิกันมาทีนี้ก็มีคนเก็บกวาดถูพื้นอยู่ข้างนอก แล้วก็มีผู้จัดการ แล้วก็มีคนช่วยอีกคนหนึ่งข้างนอกกับพวก lunch lady อ่ะเขาก็คุยกันอ๋อเนี่ยสามีฉันเองแบบเพราะว่าสามีเขาเพิ่งเคยมาครั้งแรกไงก็แนะนำชื่ออะไรอะไรกันอยู่3-4คนน่ะ แล้วเรานะก็ยืนอยู่คนเดียวไม่มีใครพูดด้วย แต่ดีนะที่เราฉลาดเราทำไงรู้ป่ะเราก็หยิบมือถือขึ้นมาฟึบแล้วเราก็ทำก้มมองดูทำเป็นไม่สนใจเพราะเขาไม่แนะนำเรา <laughs> แต่หูเราฟังเขา แต่ตาเราดูมือถือ <laughs> แค่นั้นแหละค่ะจบหน้าแตกอายชิเป่งเลย ยืนโดยืนเดอยู่คนเดียว แต่เด็กโรงเรียนนี้นะคะ เท่าที่ไปเสิร์ฟมา 4-5 วันเนี่ย คือนิสัยดีไม่ขี้ลักไม่ขี้ขโมย แล้วก็ไม่ชอบโกหกที่จะมาเอาของเพื่อนถือว่าปัญหาน้อยมากๆเลย เพราะเด็กบางโรงเรียนนะ พอมาหยิบ snack และหยิบใส่กระเป๋าฟึบแล้วก็ทำเป็นแบบไม่รู้ไม่ชี้แล้วก็เอาอีกอันหนึ่งอะเราก็เห็นแล้วแหละ แต่เราก็บางทีเราก็บอกว่าให้เขาเอาคืน หรือบางทีเราก็ปล่อยผ่านอะไรอย่างเงี้ยขี้เกียจพูด ถ้าเด็กโรงเรียนไหนชอบหลอกมาเอาของอีกอะก็จะมีแบบมาเรื่อยๆ ถ้าโรงเรียนไหนไม่ค่อยมีมาก็คือจะไม่ค่อยมาแบบมันจะเหมือนแบบเป็นสปีชีส์ติดต่อกันไปอย่างเงี้ยใครเป็นยังไงก็เป็นตามกันอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าโรงเรียนนี้ก็น่ารักดีนะคะ แต่สิ่งที่เหมือนกันทั้งหมดทุกโรงเรียนเลยก็คือเขาต้องบังคับให้เด็กเอาผักเอาผลไม้ไปใช่ไหมคะ แล้วเด็กบางคนเขาก็ไม่ชอบกิน พอเขาหยิบปุ๊บพอไปถึงถังขยะเขาก็ทิ้งแผลทิ้งแผลขนาดแบบแครอทเป็นซองๆยังใหม่ๆ ไม่แกะเลยก็ทิ้ง ลูกเพียแบบสดกรอบมากเลย แล้วเพียตอนนี้นะ ครึ่งกิโล 75 บาทอะกิโล100กว่าบาทน่ะ แล้วพอเอามาที่นี่นะ คือแบบทิ้งโจ๊ะทิ้งโชะเลยอะแบบคุณทำงานในโรงเรียนนะ แล้วคุณเห็นเขาทิ้งของเยอะๆนะ ถ้าคุณไม่เข้มแข็งพอคุณอาจจะเป็นซึมเศร้าได้เลยแหละ เพราะแบบมันสงสารว่าคนแบบไม่มีอะไรจะกินตั้งเยอะแยะบนโลกใบเนี้ย แต่เด็กพวกเนี้ยทิ้งของทิ้งของ แต่ส่วนพี่ฟินพี่คายนะเขาจะไม่เอาผักที่โรงเรียน แล้วผู้จัดการก็จะรู้เพราะว่าเขาจะมีlunch box กล่องอาหารของตัวเองไงที่แม่น้องจะทำผักส่วนตัวที่บ้านเนี่ยเอาไปให้เขากินทุกวัน และเรื่องต่อไปที่แม่น้องอยากจะพูดถึงก็คือไปสมัครงานที่เดิมเนี่ยแหละค่ะแต่เปลี่ยนตำแหน่งเป็นสูงขึ้น ที่แม่น้องเคยบอกว่า NA1 NA2 อย่างเงี้ย Nutrition Assistant ใช่ไหมคะ ทีนี้เราอะเป็น sub เป็นชั่วคราวอยู่ เราก็ยังไม่เคยไปเป็นถาวรของเขาเลย พอเขามีเปิดรับสมัครปุ๊บ แทนที่เราจะไปสมัครเป็น NA1 เนี่ยมันต้องขั้นแรกใช่ปะแต่เราดันไปสมัครเป็น NA2 เลย แล้วเขาก็สัมภาษณ์เสร็จแล้วนะเขาก็บอกว่าพวกเราดีใจนะที่เธออยากจะทำงานร่วมกับบริษัทเรานานๆนะ แล้วก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา แต่ว่าการที่เขาจะรับสมัครเราเป็น NA2 ได้เนี่ย เราต้องเรียนรู้ NA1 ให้ดีก่อน เราต้องสมัครไปเป็น NA1 ก่อน ทีนี้แม่น้องก็บอกว่า อ้าว ก็ที่ฉันทำเป็น sub เนี่ยเป็นชั่วคราวเนี่ย ฉันว่าฉันก็ทำงานที่ NA1 อยู่ตลอดเวลาแล้วนะ ทีนี้เขาก็บอกว่าไม่ใช่ ถ้าคุณเป็น NA1 น่ะ เขาจะบอกรายละเอียดงานคุณมากกว่านี้ แต่แม่น้องคิดว่าไม่จริงหรอก เพราะว่าเขาก็แบบว่ามีเงื่อนไขแบบให้เป็นไปตามระดับไงไม่ใช่ข้ามระดับ แล้วเขาก็คิดว่าเราเนี่ยยังมีประสบการณ์ไม่พอไงแต่เราอะใจเราเองอะคิดว่าเรามีพอแล้ว เพราะเรานะทั้งเช็คอุณหภูมิ ช่วยดูในคอมพิวเตอร์บ้างนิดๆหน่อยๆเรียนรู้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราอ่ะชอบที่จะทำงานที่นี่พอชั่วโมงในการทำงานเนี่ยมัน match กับเรามากเลยที่เราไปรับส่งลูกยังดูแลลูกได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอาไว้คลิปต่อๆไปนะคะแม่น้องจะมาพูดให้ฟังถึงว่าเวลาที่เราไปสมัครเป็น NA2 เนี่ยเขาสัมภาษณ์อะไรเราบ้างมี3คนนะมารุมสัมภาษณ์เราอะแล้วดูซีเสร็จแล้วก็ยังไม่เอาเราเราอับอายมากๆเลย
Oh my gosh!
และนี่นะคะก็เป็นทั้งหมดของคลิปของแม่น้องในวันนี้ค่ะที่มาแบ่งปันกับเพื่อนๆค่ะตอนนี้นะคะด้านนอกก็ฝนตกอย่างหนักเลยค่ะแล้วขอลาไปด้วยบรรยากาศฝนตกนะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพร่างกายและจิตใจให้แข็งแรงนะคะและก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เข้ามารับชมและติดตามพวกเรานะคะมีอะไรก็เขียนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าเร็วๆนี้นะคะสวัสดีค่ะ